นอนเบ่งอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากยืนแล้ว ลงมานอนเบ่ง ก็ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออก ยังไม่ได้รอบ ตอนนี้เริ่มหมดแรง สะสมแรงใหม่สะสมแรงใหม่เพื่อจะเบ่งครับพี่น้อง ลูกเบ่งลูกแล้ว เบ่งอืดแล้วลูกสาว มาให้กำลังใจลูกสาวผมกันครับว่า จะคลอดลูกได้ง่ายไหม นะหรือว่าจะต้องช่วย นะแต่เรา ทีมงานเราก็ยังอยู่ บ้านทำงานกันอยู่นะครับ ถ้าจะถึงเวลาต้องช่วยไม่ยากครับเดี๋ยวระดมพลแป๊บเดียว แต่ผมคาดว่านางเป็น สาวลูกแรกนะคาดว่า ผมปล่อยให้ออกกำลังกายทุกวันนะครับคาดว่าน่าไม่มีปัญหาน่าจะคลอดเองได้สบาย ฝากพี่น้องช่วยติดตามลุ้นกันไปต่อไปครับ โผล่มาแล้วครับพี่น้องครับ ขาหน้าคว่ำปกตินะครับ เป็นท่าคลอดปกติ โดยการเอาขาหน้ายื่นออกมานะครับ แล้วก็มีถุงน้ำคร่ำ2ถุงนะ ถุงน้ำคร่ำ2ถุง หัวก็โผล่ออกมาแล้วครับตอนนี้หัวโผล่มาแล้ว นางก็กำลังเบ่งครับ กำลังเบ่งสุดชีวิตเลย เสียงดังเลยครับ เราจะไม่ช่วยนะครับแบบนี้เราไม่ช่วยครับ หรือว่าเป็นการคลอดปกตินะครับ นี่จมูกโผล่มาแล้ว ตอนนี้จมูกโผล่มาแล้วครับเดี๋ยวนางจะลุกยืนเพื่อเบ่งนะครับ โอเค แรงดีนะลมเบ่งเยอะ นะครับเบ่งขาออกมาแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับ ครับตอนนี้ บัวงามก็เบ่งลูกออกมาแล้วนะครับเป็นท่าคลอดปกติ สองขาหน้าคว่ำออกมานะครับแล้วก็มี ปากโผล่ออกมาด้วยนะครับปากโผล่ออกมาด้วย แรงเบ่งของนางเยอะครับไม่ต้องช่วยนะครับไม่ต้องช่วย เนื่องจากเป็นควายสาว ครับเบ่ง เบ่งลูกเบ่งเลย ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวป้าช่วยนะตอนนี้ยัง เวลายังนิดเดียวอยู่ นางเขาเบ่งมาได้ประมาณ1 นาทีครับ1 นาที ขาโผล่มา1 นาทีได้แล้วครับมาแล้วอีกหน่อยนึงลูกอีกหน่อยนึง เป็นเผือกนะครับลูกที่ขาว เผือก ไม่รู้ว่าเพศอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเพศอะไรลุ้นกันครับลุ้นกัน จะได้เพศมัวหรือเพศเมียหรือเพศผู้ ลูกพี่ขาวนี่ยังไม่เคยได้เผือกเลยนะ มีตัวหนึ่งก็เสียชีวิตไปซะแล้ว บัวเอกเนาะบัวเอก อันนี้ลูกพี่ขาวทับผมเห็น นะครับเห็นกับตาเลย เมื่อวันที่11 เมษายนครับ11 เมษายน 2567 นะครับ 2567 วันนี้ครบ 11 เดือนพอดีนะครับ 11 เดือนครบพอดีวันนี้ มีอาการปวดท้องเจ๊ปิวเห็นนะครับเจ๊ปิวเห็นก็เลยพาเข้าห้องคลอด นี่ถ้าอย่างนี้แล้วไม่ต้องเป็นห่วงแล้วพี่น้องไม่มีคำว่า จะเสียชีวิตจะอะไรแล้วครับ นางเบ่งได้แล้วครับเดี๋ยวก็ หลุดออกมาครับ เป็นธรรมชาติของเขา อยู่ในเกณฑ์ 2-3 นาทีนะครับ เอาละทีนี้ก็จะเบ่งครั้งสุดท้ายแล้วครับ พี่น้องดูครับเป็นการเบ่งครั้งสุดท้าย ก็จะไหลออกมาครับไหลออกมาเรื่อยๆ น้ำคร่ำแตกแล้ว เดี๋ยว ขอถุงมือป้าหน่อย ถุงมือแพทย์อะถุงมือจะทาขี้เอาขี้แม่ทาสะดือ ปิ๋วไปเก็บขี้มาให้หน่อยขี้เปียกอะ ลูกจะหลุดแล้วปิ๋ว มาเดี๋ยวไปดูครับตาม ไปดูสถานการณ์พี่น้อง นั่นหัวโผล่มาแล้ว เห็นไหมครับ ขาโผล่หัวโผล่ ถ้าเท้าคว่ำอย่างนี้คือขาหน้า เผือกด้วยปิ๋ว ลูกสาวปิ๋ว นะ ไม่ใช่ลูกพี่ขาวป้าบันทึกไว้แล้ว ไอ้หมอกไม่อยู่แล้ว โอ้โหน้ำคร่ำแตกเยอะเลยครับเนี่ย นี่นางกินน้ำคร่ำนางนะครับ ปิ๋วจะช่วยดึงหน่อยไหม ช่วยดึงขยับให้หัวหลุดกระจบเลย ลองสิครั้งแรกในชีวิต <laughs> ไปดึงขาสองขาดึงพวกให้หัวมันหลุดลงมา ช่วยลูกหน่อย ไปเอาไอ้นี่เอาถุงมือใส่เลย หรือไม่ต้องใส่แล้วมันลื่น เอามือจับเอาน้ำคร่ำออกให้หน่อย ตรงจมูกเนี่ย ใช้เจ๊ปิวเลยครับตอนนี้เบ่งมา4 นาที 5 นาทีแล้วครับ <coughs> หัวยังติดนะหัวยังติดเพราะว่า คาดว่าจะต้องใหญ่ตัวใหญ่มากนะครับ หัวยังติดอยู่แล้วก็ขายาวแข้งขายาวบึ้ดเลย ช่วยดึงนิดเดียวอยู่สองขาจับ นี่เจ๊ปิ๋วเข้าไปช่วยแล้วครับ จับสองขาดึงลงล่าง ออกแรงเยอะหน่อย นะหลุดละหลุดละออกไม่ออกเนี่ยอยู่หลุดแล้วนะ <coughs> ขยับแล้ว อ่ะไปดึงใหม่ปิ๋วอย่าเพิ่งออก ไปดึงใหม่ หัวขยับหลุดแล้วนะ หัวไปหลุดแล้วนะแม่พอปิ๋วดึงก็หลุดแล้วพอก่อนพอไม่ต้องดึงพอ ให้ห้อยหัว ให้น้ำมันออก นี่แหละโอเคเลยโอ้ยไหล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  ไหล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  โอ้โห ตัวเบลเริ่มเลยปิ๋วเปิดก้นดิตัวผู้แล้วมั้งเนี่ย น่าจะเป็นตัวผู้ มีไข่ด้วย ตัวผู้ไหนยกใหม่ๆทีนี้ ยกขาใหม่ดิ ตัวผู้อยู่แล้วโอ้โหตัวใหญ่ยาวนึกว่าตัวเมียซะแล้ว ยกขาให้สูงๆนี่ ไข่ทองคำ
ไม่บอกตัวเมีย
เดี๋ยวไปเอาขี้มาใส่ถ้วยมา ถ้วยอยู่ข้างหน้าเนี่ย เอาขี้แม่ทาสะดือหน่อย โอ้โหไอ้หนุ่มน้อย เราก็นึกว่านายเป็นตัวเมีย ออกมาใหญ่โตโลกังจังล่ะ เอาละได้ลูกตัวผู้พี่หมอกแล้ว ไอ้พี่ขาว เป็นควายเผือก แข้งขายาวนะครับ ควายเดี๋ยวนี้ออกมามันจะมีลักษณะแข้งขายาวทุกตัวนะครับ
อุ้ยไหน
เนี่ย เจ๋วเลย พอคลอดมาแล้วสิ่งแรกที่เราจะทำเลยครับแม่กำลังเลียอยู่นะหรือจับดูสายสะดือดึงมาก่อนดึงสายสะดือให้ยาวไป ไม่จับสะบัดสายสะดือดึงขึ้นมาสิ ไม่มือนั้นไม่ต้องไปจับขาเด็กขาไม่ต้องจับ นั่นแหละ ทีนี้ปิ๋วก็อีกมือหนึ่ง ทารอบๆท้องผนังท้อง เอาอีกมือหนึ่งดึงสายสะดือไว้เลย ดึงสายสะดือไว้อย่าให้ห้อย เอาหันมาเอาขี้ควายอีก ขี้เยอะๆเลยเต็มอุ้งมือเลยเทใส่เต็มอุ้งมือเลยเทใส่มือเลย นั่นแหละ ดึงสายสะดือไว้ นั่นแหละทาให้ทั่วๆให้มันดำปีเลย แจ๋วเก่งมากเจ๊ปิ๋ว